มีข้อช็อป โอเคข้างบน
ช้อปปิ้ง
เรียบ อยู่ตรงนี้ อยู่นี่ตรง
โอ้ยเพื่อนกูตีให้มึงแล้วไม่มึงไม่ดู โอ้ เพื่อนแม่ง อยู่หน้าน้องเลย
โอ้ยอยู่ตรงนี้
โอ้ยเพื่อนกูกดก็กดให้แล้วมึงจะว่ากูไม่ได้นะไอ้เหี้ย โอ้ย
อุ้ยเหี้ย เอาสัตว์ที่ผ่ายแล้วก็
เอลากับ ใครไม่รู้ เออ
ว้า
แม่งปิดตัวประกันรอบด้านอะ
เพื่อนมันตายเยี่ยมสวย
บันไดบีไดหน้าค่ะกูไม่แคร์
อืม <chuckles> บันไดมีไรได้กูไม่แคร์
เฮ้ยได้ว่ะ
เอาเพื่อนมึงมาไอ้สัตว์ ล่ามัน
อ้าว เพื่อนมันแบบอะไรวะ
อีอีฟิลนี่ก็พยายามจะยิงกู
ไม่หันไปดูอะไรสักอย่างอะ
พยายามจะยิงกูแต่อย่าลืมว่ากูเป็นลูกซอง sniper
ต่อ
วิดรอปถุงเลือดสองอัน โอ้ แหว
ตายแ
นี่สัตว์เลย เข้าไปเข้าไป
ไปเข้าไปสิ
เข้าไปโอ้โห
โอ้ยสัตว์
มัวแต่ reload
อืม
โอ้ยควาย มันอยู่แถวเนี้ย
กำลังกลับห้อง
เออให้มันรู้มันไป